สวัสดีครับ วันนี้ผมมานะชัย นำเสนอเหรียญสิบบาทสองสี รุ่น พระเศียรใหญ่นะครับผม สำหรับรุ่นพระเศียรใหญ่นี้ออก เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่อยมาจนถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบครับ วันนี้เลยนำมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันทั้ง สิบ แบบครับผม สิบ ปีครับ อย่างที่เคยแจ้งเพื่อนสมาชิกไว้นะครับว่าเหรียญ รัชกาลที่เก้า รุ่นพระเศียรใหญ่นี้ ก็เริ่มหายากแล้วนะครับในชีวิตประจำวัน เพราะว่าช่วงปัจจุบันนี้เราจะใช้เหรียญสิบบาทรัชกาลที่สิบกันนะครับผม ก็เลยนี้เชิญชวนเพื่อนสมาชิกได้เริ่มเก็บหาสะสมกันนะครับผม ยังพอหาได้ครับผม เพื่อเป็นการระลึกนึกถึงพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้า ก็เลยมาชวนเพื่อนสมาชิกสะสมเหรียญกันครับผม ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิก ทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับผม